ปล่อยเขาไปเลยค่ะแล้วเขาเห็นเครื่องในสดเป็นไก่ย่างได้ไงเะเพราะอาทีนี่เออเห็นเครื่องในสดเป็นไก่ย่างจริงๆอ่ะจริงๆอ่ะตอนที่เวลาเจอหัวฟ้ามันต er <Huh? S 2> ้องโดนมนกระโดดเขาน่าจะลืมใส่ซีจีมันต้องเคิมใช่ไหมใช่เติมถ้าคุณหมือนว่เห็นเครื่องในก็คือเครื่องหนไดเป็นไหนเป็นไก่ย่างแต่ต้องเครื่องในจบกินเฉยเลย แล้วสามีเงินผ่อนนี่ทําไมแบบยอมเขาเยอะมากเลยนี่ก็ไม่ยอมแล้วไงช่วงหลังๆไม่ยอมแล้วกว่าจะไม่ยอมได้นะเกือบแย่นะนี่แฟนขับนี่เป็นเดือดเป็นร้อนแทนเลยนะแล้วเราบอกอคณีทิ้งเจ้าคงคําจริงป่ะคริงจริงรอเปล่าหรือว่าเราข้ออ้างไปเรียนต่อเมกาจริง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 เอเขาเห็นแบของเรา ติดตามอยู่แล้วไม <c <C ่มาต้องงงครับเพราะว่าคนคนเล่นเพงก็ยังงงเลยยังงง่ขอบคุณนะกล้อยนะพาลูกชายกลับบ้านดีๆ